สวัสดีค่ะ พี่อ้อจะพามาจัดร้านนะคะ วันนี้ มีคลิปการจัดร้าน ร้านค้าชุมชนง่ายๆค่ะ จัดให้เสร็จภายในหนึ่งวันค่ะ นี่จะเป็นตู้ไอติมนะคะ ขายดีมากๆเลย ส่วนนี้เป็นเครื่องดื่มค่ะ จะบอกว่าสปอนเซอร์ เอ็ม ร้อย แรง แล้วก็น้ำโค้กน้ำอัดลมอะค่ะ จะขายดีมากๆเลย โซนนี้เป็นขนมนะคะ กินกับกาแฟ นี่ ขนมตัวนี้อ่ะขายดีมาก เด็กๆชอบค่ะ จัดภายในวันเดียวค่ะ เสร็จเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยๆจัดไปอีก เก็บบรรยากาศตอนไปซื้อขนมมาฝากค่ะ จำได้ว่าใช้รถห้าคันนะ แล้วมันก็ไม่พอด้วย เครื่องดื่มต่างหาก เลือกกันแบบสนุกเลยค่ะ อืม มันก็สนุกดี เป็นงานใหม่ที่สนุกมากๆ เพื่อนๆคนไหนที่คิดไม่ออกว่าจะจัดร้านยังไงก็เอาไปเป็นไอเดียก็ได้นะคะ จัดแบบรวดเร็วเลยค่ะ วันเดียวได้ขายเลย สำหรับเพื่อนๆที่เจอพิษโควิด แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะ ก็มองหาอาชีพเสริมก็ได้นะคะ เข้าท่าดีเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นร้านค้าชุมชนนะคะ ไม่ใช่ร้านส่วนตัว พวกเครื่องดื่มพวกนี้นะคะ ต้องแช่เย็นๆนะคะ ลูกค้าจะถึงจะชอบค่ะ